ท็อปณฐกรควงอดีตภรรยาเปิดใจถูกสาวแฉเป็นดาราชายซุกลูกเมียทำร้ายบีบคอ ก่อนหน้านี้มีสาวปริศนาออกมาแฉว่าได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับดาราชายคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมซุกลูกซุกเมีย ทำร้ายร่างกายบีบคอจนเกือบถึงชีวิตพร้อมเล่าว่าฝ่ายชายหลอกมีความสัมพันธ์ด้วยกว่าสองปีอ้างไม่มีลูก ไม่มีภรรยาซึ่งข่าวที่เกิดขึ้นหลายคนก็สงสัยว่าชายคนดังกล่าวเป็นใครเดากันไปต่างๆนานา ล่าสุดเรื่องราวหวยมาออกที่นักแสดงหนุ่มท็อปณฐกร ที่เจ้าตัวไม่ต้องรอให้เดาชื่อกันอีกต่อไปขอออกมาชี้แจงเรื่องนี้ผ่านรายการคุยข่าวเย็นทางช่องแปด ก่อนที่ข่าวนี้จะบานปลายพร้อมควงอดีตภรรยาอย่างแพรทัชกรมาเปิดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยท็อปเผยว่าตนขอแยกเรื่องราวทั้งหมดเป็นสองประเด็นคือประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกาย ตนขอชี้แจงว่าตอนนี้เป็นเรื่องของกฎหมายอยู่ภายใต้การดูแลของตำรวจ อยากให้ได้ข้อพิสูจน์เท็จจริงที่ตรงกันออกมาก่อนแล้วค่อยออกมาพูด ส่วนเรื่องการคบกันกับผู้หญิงที่ออกมาให้ข้อมูลยอมรับว่าคบกันจริงแต่คบกันหลังจากลดสถานะกับภรรยาแล้ว เป็นการคบกันแบบเปิดเผยไม่ได้ซุกไม่ได้มีโลกสองใบ เหตุการณ์การทำร้ายกันในห้องพักขอปฏิเสธว่าไม่ได้บีบคออีกฝ่ายที่อ้างว่าตนเป็นนักกีฬาเสพติดความรุนแรง ขอชี้แจงว่านักกีฬาทุกคนมีวิจารณญาณรู้ว่าจะต้องทำอะไรถ้าตนทำจริงผู้หญิงตัวเล็กๆแค่งัดนิดเดียวนิ้วคงจะหักไปแล้วคงไม่ได้บาดเจ็บแค่เล็กน้อยแบบนี้ ส่วนเรื่องแย่งโทรศัพท์มือถือมีการแย่งกันจริงเพราะต้องการจะลบรูปที่ฝ่ายหญิงแอบถ่ายคลิปไว้ แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมให้ลบก็เลยมีการแย่งกันปัดป้องกันเกิดขึ้นขอยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ได้มีการบีบคออีกฝ่าย ไม่มีการงัดนิ้วขึ้นมาสแกนหลังจากเกิดเหตุไปเจอกันที่สถานีตำรวจแล้วรอบหนึ่ง ถ้าเขาต้องการตรงนั้นควรจบกันตั้งแต่ตรงนั้นมันไม่ควรมีประเด็นอะไรออกมาอีกเพราะ เรื่องที่เกิดขึ้นประมาณปลายปีที่แล้วมันผ่านมานานแล้ว นอกจากนี้ท็อปยังบอกอีกว่าอยากจะขอบคุณแพรอดีตภรรยาที่ออกมาช่วยยืนยันว่าตนไม่ได้ทำผิด ไม่ได้คบซ้อนอย่างที่ถูกกล่าวหาพร้อมเล่าย้อนว่าช่วงต้นปีหกหนึ่ง ตนกับแพรอดีตภรรยาได้ลดสถานะความสัมพันธ์ความเป็นสามีภรรยาลงเหลือเพียงความเป็นพ่อแม่ของลูก และยังเป็นครอบครัวดูแลลูกร่วมกันเป็นอย่างดีหลังจากนั้นตนก็ได้มีโอกาสคุยกับคนใหม่ๆจนกระทั่งไปรู้จักกับหญิงสาวที่ออกมาให้ข้อมูลดังกล่าว ความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนคนปกติทั่วไปไม่ได้ปิดบังอะไร ท็อปเล่าต่อว่าเรื่องที่ทำร้ายจิตใจตนที่สุดคือตนทนไม่ได้ที่ใครมาทำร้ายลูกมันคือ สิ่งที่ตนอัดอั้นที่สุดอีกฝ่ายจะทำร้ายตนไม่เคยกลัวถ้าตนผิดตนยินดีขอโทษ แต่ถ้าตนไม่ผิดจำเป็นต้องออกมาพูดว่าตนไม่ได้ทำด้านแพรอดีตภรรยาได้เผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของอดีตสามีที่ต้องจัดการ แต่ที่ต้องออกมาพูดเพราะต้องการปกป้องสิทธิของตัวเองเพราะเรื่องที่ออกมาส่งผลกระทบไปถึงลูก ยืนยันอีกเสียงว่าแม้ตอนนี้จะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วแต่ท็อปยังคงทำหน้าที่ของความเป็นพ่อ เรียกว่าออกมาเคลียร์ให้ชาวเน็ตได้หายสงสัยว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใครและเรื่องจะสรุปจบลงอย่างไรต้องติดตาม กันต่อไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบการอัปเดตคลิปใหม่ๆ ของทางช่องของเราขอบคุณครับ